YouTuber ชาวอเมริกันคนนี้ทำให้ชาวต่างชาตินับร้อยคนตัดสินใจได้ว่าจะย้ายมาอยู่ไทยดีไหม เพราะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว ฝรั่งแห่ขอบคุณเขาที่แชร์ประสบการณ์ดีๆ ของเมืองไทยให้พวกเขาได้รับรู้นะครับ
If you've ever been to Thailand, one of the things that you've probably experienced are the smiles here, the warmth of the people, the welcomeness, the energy, just the overall positive attitude that Thai folks give off. It's really hard to explain if you if you've never been here. But one of the sayings about Thailand is that Thailand is is known as the land of smiles.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปหมดสุขุสุขคนมาพบกับละบุยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และใน อี พี นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับเหตุผลที่ชาวต่างชาติ ชอบย้ายมาอยู่เมืองไทย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เมื่อดังที่แอดนำเสนอใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วว่าการที่ชาวต่างชาติมาเป็น YouTuber ในเมืองไทยเนี่ยนะครับมัน win-win กันทั้งสองฝ่ายฝรั่งเองก็ได้คนติดตามและได้รายได้จากส่วนนี้ไปนะครับมีอย่างหนึ่งที่แอดอยากชื่นชมเกี่ยวกับชาวไทยนะครับคือพวกเขาจะช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้ดีมากๆยิ่งรู้ว่าฝรั่งเขารีวิวบ้านตัวเองยิ่งเขาไป support เขาไปขอบใจเขาไปแสดงให้ฝรั่งเห็นว่าชาวไทยเราดีใจนะที่พวกคุณมาเที่ยวมาทำคลิปบ้านเราประมาณนั้นนะครับและนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ชาวต่างชาติหรือฝรั่งชอบมาทำคลิปในเมืองไทยและในส่วนของประเทศไทยเองก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากการทำคลิปของชาวต่างชาติเมื่อดังที่พวกเรารู้กันแล้วว่าช่อง YouTube หรือสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นของชาวไทยเรานะครับมีน้อยนะครับหรือว่ามีจำกัดเมื่อเทียบกับคอนเทนต์ที่เป็นภาษาไทยดังนั้นการที่ฝรั่งเขานะครับมาทำคอนเทนต์บ้านเราเป็นภาษาเขาหรือภาษาอังกฤษนะครับมันเหมือนเป็นการมาเติมเต็มจุดที่พวกเราขาดหายไปและทุกครั้งที่ฝรั่งรีวิวเกี่ยวกับไทยหรือทำคลิปเกี่ยวกับเหตุผลที่ควรย้ายมาอยู่เมืองไทยจะมีบรรดาฝรั่งหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณยกใหญ่เลยนะครับเพราะประสบการณ์ของคนที่เคยมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับจะช่วยให้พวกเขาสามารถตัดสินใจได้ว่าจะมาหรือไม่มาดีนะครับและในวันนี้นี่เองแอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับชาวอเมริกันคนหนึ่งที่บอกว่าโปรตุเกสคือบ้านหลังที่หนึ่งประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของเขาชาวอเมริกันคนนี้มีชื่อว่าอามอนนะครับและภรรยาของเขามีชื่อว่าคริสติน่าพวกเขามีลูกสาวสองคนช่อง YouTube ของพวกเขานะครับมีคนติดตาม หกแสน กว่าคนแต่สิ่งที่แอดเห็นว่าน่าสนใจในวิดีโอล่าสุดของพวกเขาคืออามอนนะครับได้แชร์สิบเหตุผลที่ชาวต่างชาติควรย้ายมาอยู่ไทยในต้นคลิปนะครับคุณอามอนบอกว่าใน อี พี นี้เขาจะมาตอบคำถามที่ถูกถามเข้ามาเยอะที่สุดเช่นว่าเขาและครอบครัวควรย้ายไปไทยเลยไหมหรือว่าควรมาเริ่มชีวิตใหม่ที่ไทยเลยดีไหม หรือไม่ก็อยู่โปรตุเกสหกเดือนอยู่ไทยหกเดือนดีไหมนะครับผมคำถามเหล่านี้เขาจะมาตอบในคลิปนี้นะครับและเหตุผลที่ควรย้ายมาอยู่ไทยตามมุมมองของเขามีอย่างไรบ้างเราไปดูกันนะครับเหตุผลแรกที่ควรย้ายมาอยู่ไทยคือชาวไทยนะครับโดยอามอนบอกว่าถ้าคุณเคยมาไทยจะรู้ว่าชาวไทยนั้นเป็นอย่างไรตามประสบการณ์ของเขามองว่าชาวไทยนั้นชอบยิ้มมีจิตใจเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือคนอื่นมันยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้นะครับถ้าพวกคุณไม่ได้มาเห็นกับตาแต่ว่ามีประโยคประโยคหนึ่งที่นักท่องเที่ยวรู้กันดีนั้นก็คือประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้มนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Thailand the land of smile นะครับดังนั้นไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทางไหนก็จะได้รับพลังบวกจากชาวไทยอยู่เสมอเหตุผลที่สองนะครับก็คือค่าครองชีพคุณอามอนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีค่าครองชีพถูกที่สุดสำหรับชาวตะวันตกรายจ่ายต่อเดือนประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์แล้วแต่ครอบครัวคุณว่ามีกี่คนและคุณเป็นคนประหยัดแค่ไหนพี่เขายังยกตัวอย่างในเรื่องของอินเทอร์เน็ตโดยเขาบอกว่าเขานั้นจ่ายแค่เจ็ดดอลลาร์ต่อเดือนสำหรับอินเทอร์เน็ต unlimit นี่แค่ยกตัวอย่างเดียวนะครับยังมีหลายอย่างที่ถูกแบบนี้นะครับอย่างเช่นอพาร์ตเมนต์ก็เริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย ดอลลาร์ถ้าอยากได้อพาร์ตเมนต์ที่หรูๆนิดนึงนะครับก็ขยับขึ้นมาประมาณ หนึ่งพัน เหรียญหรือ หนึ่งพัน ดอลลาร์ก็ได้อพาร์ตเมนต์ที่สวยหรูแล้วนะครับเหตุผลที่สามนะครับการเช่าบ้านสำหรับบางท่านที่ไม่อยากอยู่อพาร์ตเมนต์ก็สามารถเช่าบ้านได้ราคาก็สบายกระเป๋ามากไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็มีให้เลือกมากมายนะครับเหตุผลที่สี่คือกิจกรรมกรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากทำอะไรเหตุผลที่ห้าคือการบริการดูแลสุขภาพคุณอามอนบอกว่าโปรตุเกสนั้นมีการบริการดูแลสุขภาพที่ดีเลิศดังนั้นถ้าพวกเขาจะย้ายไปที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะครับระบบการดูแลสุขภาพก็ต้องอยู่ในมาตรฐานอันเดียวกันและที่กรุงเทพก็บริการได้สุดยอดมากๆบริการเหมือนในรีสอร์ททั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลนะครับมันสุดยอดมากยิ่งถ้าคุณเลือกใช้แพ็กเกจพรีเมียมคุณก็ยิ่งจะได้รับการบริการที่แสนประทับใจอามอนยังบอกอีกว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไปหาหมอจัดกระดูกเพื่อนของเขาบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญถึงสี่คนดูแลเขาและตรวจหาสาเหตุที่ทำให้เขาป่วยตัวของอามอนและคริสติน่าก็เช่นกันยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องมองหาประเทศที่ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพที่ได้มาตรฐานนะครับเหตุผลที่หกคือการศึกษาคุณอามอนบอกว่าลูกเขาทั้งสองไม่ว่าจะเป็นสโนหรือมาเรียนะครับไม่ได้เรียนแล้วก็เลยไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับพวกเขาแต่ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยมีสาขาเรียนหลากหลายให้เลือกนะครับถ้าอยากเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จะเรียนแพทย์ก็ยอมมีจะเรียนภาษาก็ได้นะครับเขายังเล่าให้รู้อีกว่าตัวเขานั้นก็เคยมาเรียนที่ประเทศไทยเขาเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและธรรมศาสตร์เองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเจ็ดคืออาหารอามอนบอกว่าเหมือนดังที่ทุกคนรู้ว่าครอบครัวของเขานั้นเป็นครอบครัวที่ชอบกินเย็นมาก็จะมองหาร้านอาหารดีๆเพื่อทานข้าวหรือเพื่อทานในสิ่งที่พวกเขาชอบอาหารอ ร่อยๆค็อกเทลเย็นๆนะครับและประเทศไทยเองก็เป็นประเทศที่มีอาหารที่ดีที่สุดในโลกความเป็นจริงแล้วเขาและครอบครัวก็เพิ่งเข้าคลาสทำอาหารต้องยอมรับว่าส่วนประกอบต่างๆของอาหารไทยนั้นสดสะอาดและหาที่อื่นไม่ได้อีกแล้วนะครับแปดคือการคมนาคมนะครับหรือว่าการขนส่งเขาบอกว่าที่ตั้งของประเทศไทยจะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเลยก็ได้และไทยเองก็มีการขนส่งระหว่างประเทศที่ดีมากๆนะครับอามอนยังเล่าต่ออีกว่าพ่อเขาอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นดังนั้นการที่ตัวเขานั้นอยากไปเยี่ยมพ่อก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปไม่เหมือนตอนที่เขาอยู่โปรตุเกสดังนั้นเขาถึงไปเยี่ยมพ่อบ่อยขึ้นหรือถ้าอยากเดินทางไปบรรดาประเทศในอาเซียนก็ไปได้สบายๆเพราะราคาตั๋วเครื่องบินนั้นนะครับถูกมากๆบางประเทศไม่ถึงร้อยดอลลาร์ด้วยซ้ำนอกจากนี้แล้วในกรุงเทพก็ยังมีพาหนะขนส่งหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถบัสเรือและแต่ละประเภทราคาก็ไม่แพงที่สำคัญสถานีมีเกือบทุกๆที่ในกรุงเทพนะครับหรือจะเลือกใช้ Uber Grab ก็ยอมได้มีทางเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเก้าคือความปลอดภัยปัจจุบันนี้ความปลอดภัยถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ digital nomad และประเทศไทยก็ปลอดภัยมากๆไม่ต่างจากญี่ปุ่นหรือโปรตุเกสนะครับสามารถรู้สึกได้เมื่อคุณไปเดินตลาดหรือไปเดินห้างไม่ต้องกังวลว่าคุณจะถูกปล้นหรือถูกทำร้ายนะครับไม่รู้สึกกังวลเลยไม่เหมือนบางประเทศอย่างอเมริกาไม่ใช่ทุกประเทศในโลกที่จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้แบบนี้นะครับและนั้นเป็นความโชคดีมากๆสำหรับตัวเขาและครอบครัวและเหตุผลสุดท้ายนั่นคือเหตุผลที่สิบนะครับคือสังคมอามอนบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีเพื่อนใหม่นะครับตัวของอามอนเองก็เป็นคนที่ชอบสังคมในโปรตุเกสก็จะมีชุมชนของเขาแต่เมื่อมาที่ไทยก็มีเพื่อนที่นี่คอยให้การช่วยเหลือและแนะนำดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสังคมนะครับเมื่อชาวต่างชาติเห็นสิบเหตุผลที่ทางอามอนแชร์ก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับชาวต่างชาติท่านแรกบอกว่ากำลังสอกหาคำตอบอยู่พอดีนะครับเพราะกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับการย้ายมาเมืองไทยฉันคิดว่านี่คือสัญญาณที่ดีขอบคุณอามอนนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธประเทศใดๆที่มีวัฒนธรรมแบบนี้ผู้คนจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนดังที่คุณทราบดีว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสอนให้คนมีความเมตตากรุณานะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าดีใจมากที่คุณมาอยู่ที่นี่ผมอยู่เมืองไทยมาสี่ปีกว่าแล้วและภายหลังดูวิดีโอของคุณจนจบขอยืนยันอีกคนว่าสิ่งที่คุณพูดทั้งหมดคือเรื่องจริงนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวต่างชาติคนนี้ขอให้มุมมองว่าโอ้พระเจ้าเราจะไปเมืองไทยสัปดาห์หน้าสามีของฉันชอบหัวหินมากเพราะมันเงียบสงบแผนของเราคือจะอยู่เมืองไทยสัก สองถึงสาม เดือนในช่วงที่อเมริกาอากาศหนาวและอาจจะเที่ยวประเทศอื่นบ้างสักเดือนหนึ่งรอไม่ไหวแล้วที่จะสนุกสนานกับชีวิตฉันจะดีใจมากถ้าฉันได้พบคุณทั้งสองที่ได้ที่หนึ่งในประเทศไทยตื่นเต้นกับอาหารไทยแล้วนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าฉันเห็นวิดีโอของชาวต่างชาติคนหนึ่งในประเทศไทยที่ไปหาหมอฟันนะครับห้องทำฟันของเขาดูเหมือนสปารีสอร์ทราคาสำหรับงานทันตกรรมที่นั้นถูกมากจนคุณสามารถจ่ายเงินออกจากกระเป๋าได้แบบส สบายๆ โดยไม่มีปัญหาโดยงบประมาณเดือนละ หนึ่งพัน เหรียญถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ หก จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันมาจากสหราชอาณาจักร และอาศัยอยู่ทางโปรตุเกสและไทย ถ้ามีเงินเมืองไทยดีกว่าแน่นอน ค่าครองชีพถูกกว่า และผู้คนน่ารัก และมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ เจ็ด จากชาวฟิลิปปินส์คนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าลองพิจารณาฟิลิปปินส์ดูดีไหม ข้อดีไม่ต่างจากประเทศไทยเลย แต่ฟิลิปปินส์จะได้เปรียบอยู่ข้อหนึ่งคือทุกคนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ แปด จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าผมพาครอบครัวของผมไปเที่ยวทั่วเอเชียเป็นเวลา หก เดือนในปีที่แล้ว และคุณพูดถูกคนไทยมีความเป็นมิตรอย่างยิ่ง และเรารู้สึกปลอดภัยมากที่นั่น เราจะกลับมาอีกครั้งในฤดูใบไม้ร่วง และจะไปที่นั้นเพื่อร่วมเทศกาลโคมไฟที่เชียงใหม่นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ เก้า จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่า ฉันขอขอบคุณที่คุณแบ่งปันข้อมูลทั้งหมดนี้ เมื่อคืนฉันเพิ่งทำวิจัยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยนะครับ เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับขอให้มุมมองว่าขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ ฉันกำลังพิจารณาที่จะใช้ชีวิตในต่างประเทศ และสิ่งนี้ทำให้ฉันตัดสินใจได้ ติดตามผลงานของพวกคุณตลอดนะครับ นั่นคือมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อวิดีโอของคุณอามันนะครับ พี่ๆทางบ้านถ้ามีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนลาจากกันขอให้พรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง และใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่องละโบยบินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ